หากสิ่งประดิษฐ์ที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเมืองใหญ่ และมีบริบทห้อมล้อมด้วยความทันสมัยไฮเทค ก็คงไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด แต่สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เกิดขึ้นในโรงเรียนที่มีบริบทรายล้อม คือสภาพที่เห็นอยู่นี้ ทุ่งนา ความกันดาร ความอัตคัดขัดสน มากยิ่งไปกว่านั้น คือนักประดิษฐ์ตัวน้อยๆเหล่านี้ บ้างก็มาจากฐานครอบครัวที่ยากจนข้นแค้น บ้างก็มาจากครอบครัวที่ล่มสลาย หากกลับน่าประหลาดใจที่สิ่งเหล่านั้นกลับไม่มีผลต่อการค้นคิดหุ่นยนต์อย่างที่เห็น หนำซ้ำยังประกวดจนชนะได้รางวัลชนะเลิศ ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ รางวัลที่มากมายนี้คือคำยืนยัน รางวัลต่างๆที่นักเรียนได้รับ ยังเป็นเสมือนใบเบิกทางในการสร้างโอกาสให้พวกเขาได้เรียนต่อในสถานศึกษาระดับสูง โดยเฉพาะสถาบันทางเทคโนโลยีในตัวจังหวัด ต่างยินดีอ้าแขนรับนักเรียนมือรางวัล จากโรงเรียนอันไกลโพ้นแห่งนี้ พร้อมให้ทุนในการเรียนต่อในระดับสูงขึ้น เด็กชายชาวอินแปลง ต่างมีทางเลือกในการศึกษากว้างขึ้นกว่าเคย
หุ่นยนต์เป็นแค่เครื่องมือเป็นสื่อแค่นั้นครับ ความมุ่งหมายผมคือเขาได้เรียนต่อในสิ่งที่เขาชอบ ได้ประกอบอาชีพ ได้หาเลี้ยงชีพด้วยสิ่งที่เขาชอบ ตรงนั้นที่เป้าหมายผม แล้วก็มีทุนการศึกษาให้สำหรับเขา ซึ่งทุนหรือสถาบันเหล่านั้นก็ต้องมาจากรางวัลที่เขาได้นะครับ ก็คือเป็นผลพลอยได้
เด็กที่เราเล่นหุ่นยนต์ที่เรา พบอยู่นี่ส่วนมากก็เป็นเด็กที่มีปัญหาพ่อแม่หย่าร้างกันบ้างทำไงเราถึงจะดึงเด็กเข้ามา ดึงเด็กที่มีปัญหาต่างๆนี่เข้ามา จากที่เรามีกิจกรรมด้านอื่นอย่างเกษตรอะไรพวกเกษตรพวกกิจกรรมงานอื่นเราก็รู้ว่าเด็กเราทุกวันนี้มันไม่ค่อยสนใจแต่ถ้าเทคโนโลยีมันเป็นของใหม่ จากเด็กที่มันชอบเกมนี่มันก็มาสามารถ ทำส่วนนี้ได้
บางทีความลับอยู่ในบ้านหลังย่อมๆนี้ ที่ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลให้นักเรียนที่นี่ สามารถทำงานประดิษฐ์หุ่นยนต์นี้จนประสบความสำเร็จได้
เร็วเร็วเร็ว1 นาที 15
ด้วยเพราะความลำบากยากจนของนักเรียน อาจารย์สืบศักดิ์จึงอนุญาตให้กลุ่มนักเรียนที่สนใจและมีฐานะทางบ้านอัตคัดขัดสน มาใช้เรือนนอนหลังเล็กในบ้านเป็นที่พักกาย กินอยู่หลับนอนไปด้วยกัน เสมือนลูกหลานในครอบครัว หากมีปัญหาและอุปสรรคจากการทดลอง ก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง การมาใช้ชีวิตในชายคาเดียวกัน ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การปรับตัว การอยู่ร่วมกับคนอื่น และได้มีวิธีคิด วิธีใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ผ่านการสอนของพ่อคนที่สองคนนี้ ยิ่งไปกว่านั้น อาจารย์ยังกระตุ้นกำลังใจด้วยการเปิดผลงานประดิษฐ์ที่น่าสนใจในอินเทอร์เน็ตมาให้ดูเป็นแบบอย่าง
ได้เท่านี้ แล้วอีเงินให้เท่านี้เท่ากัน
นอกจากโรงเรียนและอาจารย์สืบศักดิ์จะร่วมกันฝึกฝนและสร้างโอกาสให้เด็กๆเหล่านี้แล้ว คนในชุมชนอินแปลงทั้งชุมชน ต่างพากันร่วมแรงร่วมใจอย่างแข็งขัน พวกเขาเล่าว่า เมื่อไรที่ต้องไปแข่งขันในต่างประเทศ ชาวบ้านจะทอดกฐินเพื่อหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางทุกครั้งไป
แค่ขอเรียนจบแบบสูงๆนะครับ ไปมาก็3 ปีแล้วครับ ก็ได้แชมป์3 ปีครับ
ประเทศ
ไปจีนกับฮ่องกงครับ แล้วก็ไปเป็น ช่วยอาจารย์เป็นวิทยากรอะไรที่มาเลเซียครับ
อินแปลง แปลว่าพระอินทร์เสกสร้าง หากทว่าที่โรงเรียนแห่งนี้ ครูสอนดีคนนี้ ช่วยเสกสร้างและสร้างโอกาสแห่งชีวิตให้กับลูกศิษย์ของเขา โดยไม่พึ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใดๆ หากใช้ก็แต่แรงกายและหัวใจทุ่มเทปลุกปั้น โดยไม่หวาดหวั่นหรือทดท้อกับความยากลำบากใดๆเลย
มีชีวิตดีวันนี้เพราะครู และก็เพราะครูทำให้รู้สู้ไป สอนให้คิดเป็นเรียนเป็นฝันเป็น สอนเรื่องยากเย็นจนเห็นว่าง่าย